ขอบคุณค่ะ
เอานั่งเก้าอี้ครับ ลูกเปิดไม้ก็ได้ ข้างในต้องไปทะเลาะกับเขา เอาไอ้นั่นให้เขาหน่อยดิ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ โรตีอ่ะ น้ำมันใส่มาที่ขวดนี้ ไอ้ขามีขาไหม ขา ให้ว่างให้ว่าง
เดี๋ยวหนูเดินไปดูทางโน้นก่อนค่ะว่าเขาจองเต็นท์ไว้ให้
เอาโรตีไปกินกัน ไอ้พริกปั่นพริกขี้หนูปั่นอยู่ไหน อ๋อ เอามาอีกหน่อยปั่นมาอีก
我操，自己。
กูอะ คือกูจะไม่ยอมให้เวลาเผาผลาญกูแต่กูจะเผาเวลา
ครับพี่ครับ
ถ้าเวลามาเผาผลาญกูนี่แสดงว่ากูขาดทุนไง ไอ้ เสือ เอาไอ้ นี่นะมาสองปีสิ ประกาศดอง
อันนี้เมนูอะไรครับปู่ครับ
จับใส่จ้าเดี๋ยวทำเอาไว้ถ้ามีคนกินวันนี้ก็เลี้ยงถ้าไม่มีก็ไว้พรุ่งนี้เช้า
อ๋อ
จับใส่
จับฉ่ายนะครับ
จับใส่สูตรตระกูลต้วน
น้ำออกเอาน้ำออกครับ ใช่ไปเอาน้ำออก กระมัง
อ้าวเฮ้ย เอานี่ไปใส่พริกผัก
นี่ครับกำลังคลุกเคล้าเครื่องเทศให้เข้ากับ
สาวๆใครว่างเอามาห่อก๋วยเตี๋ยวหน่อย เดือดหรือยังน้ำเอาผักลวก
ที่กระมังที่มีเข่งรองอ่ะที่เทใส่เข่ง น้ำ
เอาแค่ เอาผักกาดดองใส่เลย เทใส่ทั้งน้ำอ่ะ
นี่ครับ กำลังระเบิดรสชาติเลยครับ
เขาลงไปยกมาใหม่แล้ว
อ๋อปีเดียว
ออกคลิปเดียวครับ
ใจร้าย อ้าวน้ำด้วยก็ เช้า ตามตามไป เอามาใส่หมดเลยหัวเช้ามีเท่าไหร่
ต้องไหนครับพี่
ครับผมขอโทษนะครับ นี่ครับ
ยอดครับสุดยอดเลย
มือผัดอันดับหนึ่ง
สุดยอดเลย กินสบาย กินสบาย สบาย หมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ไอ้ผักไอ้กวางตุ้งไปอีก3 ถุง เทใส่ไปเลยแล้วปิดฝา กด แล้วปิดฝา รอก่อนมั้งมันจะเยอะไปไหมอ่ะ วางไม่ติดอ่ะ ให้เขาหั่นก่อนไปสี่ดู เอาไอ้ลุงเอาไปเอาเกียร์ถ้าไปเอากระหล่ำมามี
ตอนนี้ครับหลวงปู่ลงมือผัดเองครับ
เดี๋ยวเอาเส้นหมี่ไอ้เส้น เส้นที่มัน
ไม่ คุยก่อน เดี๋ยวฉันไม่อยู่จะไปใต้แล้วไม่รู้เรื่อง
เหรอ ไอ้เส้นที่ มันเหมือนกับสำเร็จรูปอ่ะ แต่อันนี้อ่ะมันไม่ใช่ประตูมาม่ามันไม่มียี่ห้อเขาทำส่ง ก็ เอามา ทีนี้มันใช้ยังไงเราอยากรู้ เรียกวาง เนี่ยบอกพี่เขา เนี่ยจะไปเอาไอ้ เส้นหมี่ของโต๊ะอะ มาแล้วให้มาส่งตรงนี้ไงมันหมดแล้วไง เขาไปโทร เนี่ยเอามาลงที่นี่เลย เดี๋ยวต้องสั่งเขาก่อนเพราะว่าฉันติดต่อเขาที่โรงงาน โทรคุยกับพี่แป๊ะนะ ฉันไม่รู้ว่าติดต่อแล้วจะได้มาวันไหนจะได้ก็เอามาลง
ปิดแล้วก็เปิดก่อน
นี่ครับ เมนูแกงส้ม
เตรียมเอาข้าวออกไปข้างนอกปลาทอดแล้วเดี๋ยวมาตัดไอ้แกงส้มไป เอาน้ำปลาพริกไปด้วย ข้าวหม้อหนึ่งปลาทอดด้วยแล้วเดี๋ยวมาตัดแกงส้มไป ปิด ปลาทอด แล้วเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวกลับมาให้เขาเลี้ยง เอาพริกป่นกับน้ำปลาทิ้งไว้ เลี้ยงแกงส้มกับปลาทอดเพราะข้าวมันมีหลายหม้อเดี๋ยวข้าวจะบูด เดี๋ยวหม้อมาตักแกงส้ม ยังสิรอให้มันนั่นแล้วใส่คะน้าหมดแล้วเหรอมีแค่นั้นเหรอไปบอกให้เขาหั่น ไม่ได้ที่หั่นแบบน้ำซุป เอามาอีกหน่อยคะน้าหั่นมาอีก2 ถุง ตักตรงกลางๆนี่ ตรงนั้นมันแข็งยังแข็งอยู่ตรงกลางๆ แล้วเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวกลับมาเลยนะครับ ไปรอก่อน ยังไม่ค่อย ดี แค่ไปไหน
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเต็นท์นะครับ
เดี๋ยวพลอยทำของอ่ะให้น้องชายเอาไปแล้ว แม่พลอยอ่ะ เสร็จจากพี่แดงยาวไปเลย
นี่ครับ ทำโรตีตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่ยังไม่หยุดเลย
ปั่นพริกอ่ะ
นี่ปั่นพริกด้วยเอ้า มีปั่นพริกด้วยโรตีใส่พริกไม่ใช่นะคนละอย่างกันนะ <laughs> นี่นะ นี่ผงอะไรครับเนี่ย
เอาไปให้
โอ้โห
ไอ้น้ำตาลทราย
น้ำตาลแดง
โอ้
ทรายแดงวันนี้
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ
บางคนคิดว่าเป็นหมูหยองลูก
ใช่
คิดว่าหมูหยอง
ตอนแรกผมคิดว่าผงโอวัลตินน่าจะหวานน่าดูเลยทีเดียว
ไม่หวาน อันนี้ไงหนูหยิบไปเลยนี่
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
กินได้เลยค่ะ
เป็นกันเองครับ
ไม่พี่อยากจะหยิบตอนหนูไม่ถ่ายอ่ะ
อ๋อได้
ก็ได้นะ
หยิบได้พี่
เอามาให้ จะใส่ยังเอาใส่ไม่ใส่อ่ะหยิบเอาเลยใส่แล้ว
สวัสดีครับ เช้าอาจจะยังไม่ได้แนะนำนะนี่ มือทอดแป้งโรตีเลยทีเดียว นี่มาจากไหนครับเนี่ย
วันนี้เป็นดาราหน้ากล้อง วัดป่าปักประดูลูก
อ๋อครับผม
บ้านโป่ง
ใกล้ๆกันเลย
ใกล้กันใกล้
ครับ นี่ครับดูเซียนนะ ลองเรียนแบบได้นะ
ได้
ได้นะไม่หวงสูตร
ไม่หวงสูตร
เอาไปทำกันที่บ้านนะ
ได้
กินได้ก็กินนะ
ได้
กินได้ก็กินไม่ได้ก็ต้องกินนะ
ได้ทานได้ก็ทานทานไม่ได้ก็ต้องทาน
ครับ นี่ มือตีแป้งนี่ คนเดียวเลย ก็มาเป็นอย่างนี้นะครับ รูปทรงน่ากิน เดี๋ยวเราไปดูยูนิตอื่นบ้างในเต็นท์ พาไปดูเลย ตอนนี้เวลา 11:08 น.ทุกคนกำลังทำงานอยู่นะครับนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ผัดแตงกวาค่ะปอกแตงกวาจะเอาเข้าวังค่ะ
อ๋อครับ
แก้วค่ะไอ้มันแก้วค่ะ
มันอ้าว
โอ้
นี่มันแก้วนะ
มันแก้วค่ะมันแก้วค่ะมันแก้วจะเอาเข้าวังค่ะ
ครับผม เขาวางนะ
ค่ะ
วางอะไรครับเนี่ย
ในที่ไปกราบพระศพอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะพระบรมโกศอะค่ะ
หรือว่าจะเล่นมุก <laughs> มีชงมุกมีชงมุก นี่ครับทุกคนกำลังทำอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวเชียว ทำทั้งวันเลยนะเนี่ย นี่ครับ
เนี่ยลังเล็กครับ
นี่ครับกำลังหั่น ปอกมันแก้วอยู่ นี่ครับ มือหั่นผักมือหั่นผัก
อันผักจับชายครับ
นี่ครับทำจับฉ่ายนะ ใครอยากกินก็รีบมานะ
ครับผม
เดี๋ยวจะหมดแล้วก่อนนะฮะ
ครับ หมดแน่
หมดแน่ๆ
ๆมีภาพด้วย
ใช่ นี่ครับ ทำกันตั้งแต่เช้าเลยยังไม่หยุดกันเลย
ครับผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กิน
รอกินข้าวเย็นแล้วกัน
ครับผม
<laughs> นี่ครับ ป้าเพนคนสวย
เป็นคนสวย
กับ
แต่งตัว
พี่ จิ๋วน่ารักนี่ นี่หั่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะ
อ่ะ
จ้าป้าเพน
โดนด่าเช้าเว้ย
อ้าว <laughs> งั้น ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ออกกล้อง ออกกล้อง เปิดยิ้มอีกต่างหากนะ
<laughs>
นะครับเดี๋ยวปู่กำลัง คุมหม้อผัด นี่อยู่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วตอนนี้ กลิ่นกำลังหอมฉุยนี่ถ้ามาที่เต็นท์นี่ได้กลิ่นเลยนะ แต่ผมบรรยากาศบรรยายไว้ก่อน นี่หอมจริงๆถ้าอยากรู้รสนี่มาครับมาที่เต็นท์9ตอนนี้ก็ ตรงบะหมี่กำลังจะเริ่ม ขับเคลื่อนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใส่ลึกเลยพี่ ใส่งัดเลยพี่ใส่งัดเลย
ของกันลุง
เดี๋ยวนะครับ มีการหมุนด้วยครับหมุน
โอ้มีคอมเมนต์มานะครับช่วยทำผักได้ไหมได้ครับมาได้เลยครับ มาได้เลย
เฮ้ยมีดที่ผมมีดอันเล็กอ่ะอยู่แถวนั้นแหละ
หยิบมีดนะครับ เดี๋ยวแป๊บ พี่วรินทร์มีดไปไหนอะ มีดอันเล็กให้ปู่ พอได้แล้ว
ไม่ต้อง
กำลังปรุงกันอยู่เลยครับตอนนี้ นี่ หน้าตากำลังน่ากินเลยทีเดียวเชียว
ปอน เอาโทรศัพท์ให้พี่แชมป์หน่อย พี่แอนเขา ไลน์มา
นี่ครับ
กินข้าวไหมอ่ะ
นี่ครับเดินผ่านหลวงปู่ก็จะชวนกินข้าวนะครับ บรรยากาศที่น่ารัก
อ้าวพอเอาที่ใส่เกียร์ แล้วเอาที่ใส่
กำลังใส่ผักลงไปอีกนะ หน้าตานี่ พอเข้ากันมันจะน่ากินกว่านี้อีกผมบอกให้เลย
ครับ
นี่
เอาไปคืนเขาเลยลูก ใช่เปล่าดูที่เขาเขียนไว้ไหม
อันนี้ ของเขานี่ของเราครับ
นี่ของเรา ของเราเหรอ
แล้วผักนิ่มนี่ผมว่า
ของเราแยกออก
ของเราครับ
เอาไปไว้นู่น
น้ำลายสอกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเขาหยิบผิด สีมันเหมือน ฝา
นี่ฝาเอาผักให้มันนิ่มก่อน เดี๋ยวเราไปดูยูนิตทอดปลาทู เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับตอนนี้ หลวงปู่ครับต้มผักนี่ทำอะไรครับเนี่ย
ใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
อ๋อใส่ก๋วยเตี๋ยว
ลวกผักใส่ก๋วยเตี๋ยวเข้าวัง
อ๋อ
วันนี้เมนูในวังก็มีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ครับ
เส้นหมี่แห้งลูกชิ้นหมู เราซื้อลูกชิ้นมา100 โล
100 โลนะครับ
แล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่แห้งลูกชิ้นหมูไข่คน
มีไข่คนด้วย
เรา อีกสักหน่อย
โอเค
ครู่นี้ก็ กับชายแกงส้มเริ่มตักแล้วเสิร์ฟแกงส้มกับปลาทอดอันนี้ตำรวจปลาเค็มกำลังทอดปลา
ใช่ <laughs>
อันนี้คือตำรวจเขาเรียกตำรวจปลาเค็มหน้าตาก็ เหมือนปลาเค็มไม่ได้แตกต่างอะไร เพราะว่าอันนี้ตาลุงแกบอกว่าหน้าตาเหมือนปลาเค็ม เลยเรียกตำรวจปลาเค็ม
เดี๋ยวพาไปดูยูนิตปลาเค็มนะ <laughs> นี่ครับ
ซูมหน่อยพี่ซูมหน่อย
นี่
หน้ามันแหลมอ่ะ
หน้ามันแหลมครับเหมือนใครครับเหมือนคนทอดแฮ่
ขอโทษนะครับ นี่ตำรวจปลาเค็มเหรอครับเนี่ย
<laughs> ต้องโทษลุงเลยครับ
ตำรวจคนล่ม
<laughs> นี่ครับดูน่ากินนะครับนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งกำลังร้อนๆเชิญครับเชิญเข้ามาครับเชิญชวนมาครับเลน9นะ
เดือดเลย
เลนเก้าเฉยไม่ใช่แล้ว
เอ้าไม่ใช่เต็น9แล้วเหรอ
กองสลาก
เออนั่นแหละเต็น9เหมือนกัน
ใครหิวก็แวะมา
แต่อยู่กองฉลากนะจ๊ะกองฉลากเก่าไม่ใช่กองฉลากใหม่นะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เดี๋ยว นี่ พี่ฝรั่งหัวโล้นนะครับ อ๋อชื่อพี่เทปครับ คอมเมนต์มาเขาอยากรู้ ก็เดี๋ยวพัก ให้หลวงปู่ฉันเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา เจอกันอีกทีหนึ่งนี่โรตี น่ากิน